เรียกว่าเป็นเหล่าวายร้ายนะครับที่ทำให้ฮีโร่คลาส S นะครับตกอยู่ในความหวาดกลัวได้ครับพวกเขาเก่งแข็งแกร่งมากครับสามารถเอาชนะคลาส S ได้ครับและเจ้าสัตว์ประหลาดเหล่านี้ครับก็มีด้วยกันทั้งหมด 8 ตัวในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องKOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงการ์ตูนเรื่องวันพันแมนครับกับหัวข้อเหล่าศัตรูที่ทำให้ฮีโร่คลาส S นั้นหวาดกลัวได้ครับก่อนเข้าในเรื่องบอกวันนิดนึงครับคือเสียงวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าฟังแล้วแบบว่ามีความแปลกๆนิดนึงเนี่ยไม่ต้องตกใจไปนะครับไข้ลงคอครับผม พูดบางทีอาจจะมีแบบเสียงแบบผิดโทนบ้างดูแหบๆไปบ้างดูแบบคอกๆแคกๆบ้างต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะสำหรับฮีโร่คลาส S เนี่ยเป็นฮีโร่ที่อยู่ในคลาสบนสุดของสมาคมฮีโร่ครับโดยคลาสนี้เนี่ยครับก็จะเป็นการรวบรวมพวกยอดฝีมือยอดมนุษย์ไว้ทั้งนั้นครับแต่ละคนเนี่ยมีความเก่งแข็งแกร่งเกินสามัญสำนึกของคนทั่วไปครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าพวกเขาเนี่ยจะเก่งกาจแล้วก็ชนะศัตรูได้อย่างง่ายดายตลอดไปนะครับก็มีเหตุการณ์หลายต่อหลายครั้งครับที่ทำให้ฮีโร่คลาส S นะครับได้พบเจอกับความยากลำบากครับมีการพ่ายแพ้ให้กับศัตรูบางครั้งเจอกับศัตรูที่เก่งมากๆพวกเขาไม่สามารถต่อสู้ต่อกรได้ครับหรือในบางกรณีครับในกรณีที่เลวร้ายที่สุดเนี่ยครับนอกจากฮีโร่คลาส S จะพ่ายแพ้จนหมดรูดแล้วเนี่ยมันได้กลายเป็นความพ่ายแพ้ที่ฝังใจหรือไปกระตุ้นปมด้อยบางอย่างของฮีโร่คลาส S นะจนก่อให้เกิดความหวาดกลัวต่อศัตรูตัวนั้นไปเลยก็มีครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้ครับเราจะไปดูกันครับว่ามันจะมีศัตรูตัวไหนเยอะสักแค่ไหนสักกี่ตัวนะแล้วเหตุการณ์ตอนนั้นเป็นยังไงครับที่ศัตรูเก่งๆพวกนั้นเนี่ยสามารถชนะฮีโร่คลาส S ได้นะครับแถมยังได้มีการสร้างความหวาดกลัวให้กับเหล่าฮีโร่คลาส S พวกนั้นด้วยครับคนแรกที่ต้องพูดถึงครับแน่นอนครับว่าเป็นใครไม่ได้ครับตัวประกอบประจำเรื่องนี้ครับทุยไม่ใช่ พระเอกประจำการ์ตูนเรื่องนี้เดี๋ยวไซตามะนะเป็นพระเอกที่มีบทบาทเหมือนกับตัวประกอบซะงั้นนะประมาณว่าเป็นตัวลาดนะปล่อยให้คนอื่นสู้ไปครับแล้วไซตามะมันก็จะมาลาดเขาอีกทีนะไซตามะเป็นคนที่ต้องบอกว่าคงแข็งแกร่งที่สุดในการ์ตูนเรื่องนี้เลยนะครับเป็นทั้งบั๊กของการ์ตูนเรื่องนี้ครับยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าความเก่งกาจความแข็งแกร่งสูงสุดของไซตามะเนี่ยมันจะไปจบที่ตรงไหนนะครับพอจะทราบกันดีอยู่แล้วครับว่าไซตามะเนี่ยคือสเกลพลังอ่ะเขาเหนือแล้วก็เกินกว่าฮีโร่คลาส S อยู่แล้วแต่ไซตามะเนี่ยยังไม่เคยแบบต่อสู้จริงจังแบบหรือต่อสู้แบบเอาเป็นเอาตายกับฮีโร่คลาส S นะแต่มันก็มีบางครั้งครับที่แบบมีการเผชิญหน้ากันมีการประลองกันครับแล้วเหตุการณ์ตรงนั้นเนี่ยก็แสดงให้เห็นครับว่าฮีโร่คลาส S นะครับสเกลพลังยังต่างชั้นอะไรกับไซตามะอย่างเยอะครับอย่างเช่นไซตามะเนี่ยเคยฝึกซ้อมกับเจนอสนะครับตอนแรกไซตามะก็ไม่ได้เอาจริงอะไรมากนะแบบซ้อมๆแบบวอร์มมือนะครับแต่เจนอสไม่พอใจครับแล้วก็บอกว่าเฮ้ยอาจารย์ไหนบอกแล้วไงต้องต่อสู้เต็มที่ไงต่อสู้จนอีกคนนึงเนี่ยหมดสภาพไปเลยนะไซตามะก็เลยอ่ะโอเคเอาจริงก็ได้นะต่อยแบบจริงๆสักหมัดหนึ่งดูครับเจนอสที่เห็นไซตามะเอาจริงในสภาพนั้นนี่คือมองเห็นความตายอยู่ตรงหน้าพ่อแก้วแม่แก้วที่ลอยขึ้นมาทันทีนะ โดนเข้าไปนี่คือคงไม่เหลือแม้แต่น็อตนะสำหรับเจนอสนะ ไปลองของไซตามะซะแล้วนะแต่ไซตามะคือยั้งมือไว้นะเพราะเป็นการฝึกซ้อมต่อสู้กันนะครับหรือแม้แต่อย่างแฟลชประกายแสงครับเคยเข้าใจผิดนะครับแล้วก็จะไปโจมตีใส่ไซตามะนะชายคนนี้เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นคนที่เร็วที่สุดในการ์ตูนเรื่องนี้แล้วนะครับแต่ความเร็วของเขาเนี่ยยังเร็วไม่เท่าไซตามะนะผม มีการกระทบกระทั่งกันเล็กน้อยครับไซตามะนี่จะต่อยแฟตอยู่แล้วนะผมมันรู้สึกกวนใจไซตามะเหลือเกินนะแฟตรู้สึกถึงความอันตรายของไซตามะนะครับรีบออกตัวก่อนเลยเฮ้ยเราพวกเดียวกันเราเป็นฮีโร่เหมือนกันนะผมแฟตก็ไม่เสี่ยงนะผมคิดดูแล้วกัน เร็วๆอย่างแฟตยังไม่อยากเสี่ยงกับหมัดไซตามะนะผมไซตามะนี่แม่ง bug ของการ์ตูนเรื่องนี้ดีๆนี่เองนะส่วนฮีโร่ Class S คนอื่นๆครับไซตามะยังไม่ได้ต่อสู้แบบจริงจังอะไรนะแต่ก็คาดว่าถ้าได้มีการมาเผชิญหน้าต่อสู้จริงๆกับไซตามะผลลัพธ์คงไม่ได้ต่างอะไรกันมากครับคงโดนไซตามะตบไปอยู่ดีครับเรียกได้ว่าแข็งแกร่งยืนหนึ่งจริงๆครับสำหรับพี่โลนผ้าคลุมอย่างไซตามะครับและสำหรับคนที่ชื่นชอบซูเปอร์ฮีโร่อย่างไซตามะเราจะไม่ได้เห็นไซตามะเพียงแต่ในการ์ตูนวันพันแมนเท่านั้นแล้วนะครับเราจะได้เห็นซูเปอร์ฮีโร่อย่างไซตามะนั้นมาโลดแล่นในเกม Free Fire แล้วนั่นเองครับกับกิจกรรมจัดไปฮีโร่คือกิจกรรมนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เจ๋งมากครับเราจะได้เห็นไซตามะที่มาพร้อมกับศิษย์เอกของเขาอย่างใจบอกปีศาจเจนอสด้วยนะครับคือเล่นเกม Free Fire เนี่ยเราจะได้เห็นแบบทั้งไซตามะแล้วก็เจนอสเลยนะโดยตอนนี้ครับเกม Free Fire เขาจะทำเป็นธีมวันพันแมนนั่นเองครับถ้าใครเข้าไปในโหมดเอาตัวรอดเนี่ยมันก็จะมีหลายๆอย่างที่แบบเป็นธีมวันพันแมนนะอย่างเช่นเครื่องบินตอนเริ่มเกมครับก็จะเป็นรูปลายลวดลายวันพันแมนครับหรือแม้แต่บอลลูนนะบอลลูนขนส่งอาวุธนะครับยังมีรูปเจนอสเนี่ยแปะอยู่ที่บอลลูนเลยนะครับและถ้าเป็น airdrop นะผมก็เป็นแบบ airdrop ไซตามะวันพันแมนด้วยนะครับคือกลายเป็นธีมวันพันแมนที่มันน่าเล่นมากเลยนะและใครที่เป็นสาย item สาย costume แฟชั่นครับวันพันแมนก็มีจัดให้ครับชุดแฟชั่นของไซตามะแล้วก็เจนอสครับก็จะมีทั้งกระเป๋าเป้ครับ skin ice wall ท่าทางต่างๆของไซตามะคือเราสามารถใส่หมัดไซตามะได้แล้วก็แบบมีท่าทางของไซตามะอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะก็เป็นท่าต่อยแบบหมัดเดียวจอดของเฮียไซตามะเขาเนี่ยโอ้นี่ท่าเต้นท่านี้ต่อหน้าศัตรูที่แบบล้มไปแล้วนะ ต้องมีจี้กันบ้างนะท่านี้นะเท่านั้นยังไม่พอครับ skin อาวุธมาใหม่ครับผมก็เป็นอาวุธปืน M1887 ครับเป็นแบบลาย skin One Punch Man ครับแล้วก็ปืน MCA1J North ครับใส่ skin ปืนนี้เข้าไปสาวกรี๊ดนะครับจะเพิ่มความหล่อเท่ขึ้นอีกเท่าตัวครับและกิจกรรม One Punch Man ในครั้งนี้ครับมีการเอาใจสายฟรีด้วยนะเพราะว่าเขาเนี่ยจะแจกฟรีสำหรับคนที่เข้าไป login เกมวันเสาร์ที่ 23 มกรานี้นะครับเราจะได้ surfboard ลายไซตามะมาด้วยครับผมเวลาโดดร่มลงมาเท่ๆนะครับเราก็จะเห็นแบบหน้าตาไซตามะนะผมเย้ายวนเรานิดนึงนะเราต้องบอกว่า Free Fire ที่เป็นกิจกรรมจัดไปฮีโร่ในครั้งนี้เนี่ยคือแบบเอาใจ สายวันพันแมนเต็มที่นะครับเขายังมีอีเวนต์อื่นอีกนะครับคือเราสามารถเข้าไปรับการฝึกจากไซตามะได้ครับแล้วก็แบบออกผจญภัยตามเส้นทางฮีโร่อะไรอย่างนี้ครับบอกได้เลยครับว่าสำหรับแฟนๆวันพันแมนนะครับหรือว่า FC เฮียไซตามะเขาเนี่ยพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับกับการเป็นฮีโร่วันพันแมนในเกม Free Fire ตอนนี้ครับโอ้เรียกว่ากิจกรรมเยอะไปหมดนะครับมีการแต่งตัวท่าทางนะครับรูปแบบธีมเกมครับจัดเต็มครับเพื่อนๆทุกคนก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดเกมแล้วก็เข้าไปเป็นฮีโร่ในเกม Free Fire กันด้วยนะครับสำหรับลิงก์ดาวน์โหลดนั้นก็อยู่ที่ใต้คลิปนี้ครับดาวน์โหลดมาเล่นแล้วก็เป็นฮีโร่กันให้สมใจอยากกันได้เลยครับผมเป็นไงครับงงกันดิอยู่ดี Free Fire ไปยังไงแต่สนุกนะผมลองเล่นแล้วนะครับเป็นธีมที่น่าตื่นตาตื่นใจมากนะครับ Free Fire เนี่ยกลายเป็นแบบโลกจักรวาลวันพันแมนไปแล้วนะครับโอเคครับมาเข้าเนื้อเรื่องของเรากันต่อครับต้องเริ่มต้นด้วยเจ้ามนุษย์คนนี้ครับผมกาโร่นะครับเรียกว่าไงเป็นคนที่มี skill พระเอกในคราบวายร้ายนะผมพ่ายแพ้ก็แล้วนะครับโดนอัดน่วมก่อนแล้วครับแต่เมื่อเขายังไม่ตายทุกครั้งที่เขาได้ฟื้นสติกลับคืนมาครับก็จะมีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นนะผม แล้วก็คือเก่งพัฒนาขึ้นมาอย่างก้าวกระโดดนะครับมีการวางแผนมีการวิเคราะห์การต่อสู้นะครับทำให้ตัวเองเนี่ยครับอยู่ในจุดที่ได้เปรียบศัตรูนะครับนี่แม่งพระเอกชัดๆนะแต่เสียดายครับผมมันเป็นตัวร้ายนะ โดยกาโร่นี่ครับตบฮีโร่ Class S ไปแล้วแบบหลายต่อหลายคนนะครับสมฉายาของเขานะครับว่าเป็นนักล่าฮีโร่ครับแทงท็อปมาสเตอร์ฮีโร่ Class S คนแรกเนี่ยที่ตกเป็นเหยื่อของกาโร่ครับเรียกว่าการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยคือค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดครับว่าเฮ้ยกาโร่คือมันไม่ธรรมดานะฝีมือเหนือกว่าค่อนข้างชัดนะโดนการโจมตีของแทงท็อปมาสเตอร์ไปแต่ไม่ค่อยได้เป็นอะไรมากครับกาโร่โจมตีและสวนกลับครับก็สามารถที่จะรู้ผลได้แล้วครับคือกาโร่เนี่ยเขาถือว่าเป็นอัจฉริยะด้านการต่อสู้นะครับมีศิลปะการต่อสู้แบบเชิงสูงมากๆครับแทงท็อปมาสเตอร์จริงๆแล้วก็เก่งแล้วก็แข็งแกร่งครับแต่สไตล์การต่อสู้ของแทงท็อปคือแบบมันเน้นความแข็งแกร่งอย่างเดียวครับเน้นแบบความรุนแรงอย่างเดียวนะเมื่อมาเจอกับศิลปะการต่อสู้ชั้นสูงของกาโร่ครับแทงท็อปมาสเตอร์นี่ต้องบอกว่าแพ้ทางอย่างหนักนะครับโจมตีเข้ามาดื้อๆนะครับโจมตีมาแบบไม่มีลูกเล่นอะไรนะครับก็โดนกาโร่ตบอะไรกันไปครับก็เช่นกันครับคือกระบองเหล็กเนี่ยเขาก็จะ <laughs> ไม่ได้มีแบบลูกเล่นอะไรเยอะนะแบบใช้กระบองเหล็กแบบฟาดฟาดฟาดเข้าไปอย่างเดียวนะผม ต่อสู้กับกาโร่ที่มีชั้นเชิงด้านการต่อสู้อย่างสูงเนี่ยครับกาโร่ก็จะได้เปรียบนะและสุดท้ายครับกระบองเหล็กก็พ่ายแพ้กับกาโร่อะไรกันไปนะปุริปุริปิซันเนอร์หรือว่านอชอเดนโนเองครับก็เคยพ่ายแพ้กับกาโร่ด้วยเช่นกันครับตอนนั้นก็จะเป็นเหตุการณ์ที่กาโร่อยู่ในฐานทัพของสมาคมมนุษย์ประหลาดแล้วครับปุริปุริปิซันเนอร์เห็นว่าเป็นผู้ชายก็จะไปช่วยอะไรอย่างนี้นะแต่ก็ได้มีการต่อสู้กับกาโร่ครับและที่พีคเลยคือตอนที่ต่อสู้กับกาโร่ตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับว่ากาโร่เขายังหมดสติอยู่นะครับเหมือนกับละเมอครับเหมือนกับหลับอยู่แล้วก็เล่นงานปุริปุริพิซันเนอร์ทั้งที่ตัวมันเองคือหลับอยู่นะครับผม ปุริปิริปิซันเนอร์นี่คือแพ้ราบคาบนะแม่งเป็นอะไรที่แบบเวอร์มากครับแล้วก็ตอนล่าสุดนี่เลยครับเป็นอะไรที่แบบ peak มากครับกาโร่ตบดาร์กชายครับดาร์กชายฮีโร่สุดแข็งแกร่งชายผู้มีกล้ามเนื้ออันทรงพลังครับกล้ามเนื้อของเขาเนี่ยสามารถทนการโจมตีได้แทบจะทุกรูปแบบครับกล้ามเนื้อของเขาที่แม่งก็เป็นแบบมหาโล่มหาเกาะเหล็กดีนี่เองนะแต่เมื่อเจอกับกาโร่ครับโอ้โหนะครับเนื้อแข็งแค่ไหนก็ไม่สนนะครับกาโร่มันออกจอกกรอบมาไม่รู้กี่ชิ้นนะผมมันโจมตีเข้านะเป็นการต่อสู้ที่คือเดือดมากนะครับเดือดฝ่ายเดียวนะเดือดสำหรับกาโร่นะผม คือดาร์กชายก็กันไว้ครับกาโร่ก็ยิ่งโจมตียิ่งรัวขึ้นยิ่งทวีความเร็วขึ้นยิ่งทวีความหนักหน่วงขึ้นครับโจมตีซ้ำไปซ้ำมานะครับโจมตีจนดาร์กชายเริ่มสงสัยกันว่าทำไมกาโร่มึงเก่งขนาดนี้ทำไมมึงเก่งเวอร์ขนาดนี้นะโจมตีไปเรื่อยๆเนี่ยดาร์กชายเริ่มย้อนเห็นถึงอดีตครับเห็นถึงปมด้อยในวัยเด็กของตัวเองครับตอนเด็กๆเนี่ยเหมือนกับเป็นคนที่แบบมีปมด้อยนะครับเป็นคนโดนแกล้งไม่ได้แข็งแรงอะไรมากนะผอมกระหล่องกองแกงอะไรครับดาร์กชายคือโดนกาโร่อัดซะแบบความหวาดกลัวปมด้อยในวัยเด็กเนี่ยคือปะทุขึ้นมาครับหลังจากดาร์กชายพ่ายแพ้ให้กับกาโร่ครับนี่คือถึงกับนั่งซึมนะผมแบบนั่งจ่องนะผมซึมไปเลยนะ <laughs> แล้วเขาคิดว่าเขาเนี่ยไม่จำควรจะเป็นฮีโร่เลยไอการที่เขาเป็นฮีโร่เนี่ยมันก็คือแบบหลอกตัวเองอยู่เขาไม่ได้อยากจะช่วยคนนะเขาแค่อยากจะทำตัวให้โดดเด่นแบบตอบสนองอีโก้ตัวเองอะไรประมาณนั้นครับแบบ blah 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 แบบเป็นกลายเป็นเด็กขี้แยแบบนั่งจ่องนั่งสำนึกผิดไปเลยนะผมน่าสงสารดาร์กชายมากนะตอนนี้ กาโร่นี่แม่งก็โหดเกินนะผมอัดซะจนฮีโร่ class S แบบนั่งซึมไปเลยนะอะไรจะขนาดนั้นนะในลำดับต่อมาเนี่ยเป็นราชาทะเลลึกครับก็ตามชื่อเขาเลยครับแบบเป็นราชาเนี่ยเป็นตัวบอสของเหล่าเผ่าพันธุ์ทะเลลึกเนี่ยที่ออกมาอาละวาดบนโลกมนุษย์นั่นเองครับในตอนที่มาอาละวาดก็ไม่ได้มาคนเดียวนะขนลูกน้องมาเป็นกระตักเลยนะผมเดือดร้อนฮีโร่หลายๆคนนะต้องมาช่วยเหลือประชาชนครับมามีการต่อสู้กับพวกลูกสมุนเหล่านั้นไปครับแต่ตัวที่เป็นปัญหาที่สุดก็คือเจ้านี่ครับราชาทะเลลึกนะเก่งแข็งแกร่งมากครับสามารถตบฮีโร่ class S ให้เราแบบเห็นเห็นจ่าๆไปได้ถึง2ตัวครับโดยคนที่ตกเป็นเหยื่อของราชาทะเลลึกเนี่ยก็คือนอชอเนียนนุ่มนะผมปุริปุริปิซันเนอร์ครับตอนแรกก็มีการต่อสู้ให้ดูแบบยื้อยุดฉุดกระชากแบบคล้ายๆจะมีความสูสีอยู่เหมือนกันนะ แต่สุดท้ายแล้วครับดอชอเดียนุ่มนะเป็นแบบฮีโร่ class S นะครับก็โดนราชาทะเลลึกนี่คือตบไปอยู่ดีครับฮีโร่ class S อีกคนนึงที่โดนราชาทะเลลึกตบไปครับก็คือเจนอสครับเจนอสต่อสู้กับราชาทะเลลึกในเหมือนกับมันเป็นสถานที่หลบภัยครับต่อสู้ยื้อยุดฉุดกระชากครับจริงๆแล้วอ่ะเจนอสเขามีความได้เปรียบในตอนแรกครับและเจนอสเนี่ยมันคิดว่ามันเผด็จศึกศัตรูได้แล้วไงนะครับแต่คือพลาดท่านะครับ ประมาทอีกแล้วนะผมสุดท้ายครับก็เลยมากลายเป็นฝ่ายที่โดนเจ้าราชาทะเลลึกนี่คือเล่นงานนะครับก็พ่ายแพ้ไปครับโกเกสึภัยพิบัติระดับมังกรเจ้านี่ก็ตบฮีโร่ Class S ได้อย่างง่ายๆเหมือนกันครับคือก็แน่นอนนะครับพอเป็นภัยพิบัติระดับมังกรนะครับมันเป็นอะไรที่แบบรับมือยากมากๆจริงๆนะแม้แต่ฮีโร่ Class S เองครับเมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่ตึงมือแล้วก็ต่อสู้ได้ยากมากๆครับโกเกสึเองก็เคยตบเจนอสร่วงแล้วด้วยเหมือนกันนะผมทำไมเจนอสกูโดนตบร่วงไปเรื่อยขนาดนี้ แต่สำหรับกรณีนี้เราจะไปโทษว่าเจนอสประมาทอีกแล้วใช่ไหมถึงได้พ่ายแพ้อะไรอาจจะพูดไม่ได้เต็มปากขนาดนั้นนะเพราะว่าโกเกสึเองคือมันเก่งมากแล้วก็แข็งแกร่งเกินไปจริงๆนะฝีมือเหนือกว่าเจนอสค่อนข้างที่จะหลายขุมนะครับแพ้ให้กับโกเกสึไปก็ไม่แปลกครับโกเกสึคือแต่แรกเดิมทีเขาก็เป็นมนุษย์นะครับแล้วก็เป็นแบบผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะการต่อสู้ครับเคยเป็นผู้ชนะเลิศอะไรด้วยนะครับแล้วยิ่งมากลายเป็นมนุษย์ประหลาดไปอีกนะครับสเกลพลังระดับพลังมันก็เก่งแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมเยอะครับเป็นอะไรที่ยากต่อการรับมือของเจนอสอยู่แล้วครับในอันดับต่อมาผู้เฒ่าตะขาบครับก็เป็นภัยพิบัติระดับมังกรอีกเช่นกันครับคนที่มีศักยภาพพอที่จะต่อกรกับผู้เฒ่าตะขาบนี่คือจริงๆแล้วมีไม่กี่คนนะครับแล้วในตอนที่ผู้เฒ่าตะขาบปรากฏตัวออกมาเนี่ยตอนนั้นคู่ต่อสู้ของเขาก็จะมีเจนอสนะครับมีซิลเวอร์แฟงครับฮีโร่ Class S 2คนนะครับแล้วก็พี่ชายของซิลเวอร์แฟงที่ฝีมือดีมากๆนะถือว่าเป็นฮีโร่ Class S อีกคนหนึ่งได้เลยครับสามคนนี้รวมพลังร่วมมือกันต่อสู้อย่างเต็มที่ครับปรากฏว่าแทบไปทำให้ผู้เฒ่าตะขาบนี่ได้รับ damage หรือบาดเจ็บอะไรได้เลยครับผม <laughs> ผิวหนังคือแข็งแกร่งมากครับแข็งโป๊กนะซึ่งถ้าสู้กันต่อไปเรื่อยๆนะครับสู้กันจนแบบเอาให้ตัดสินให้ได้นะครับก็คงเป็นทั้ง3คนนี้ครับที่จะต้องพ่ายแพ้ผู้เฒ่าตะขาบไปอย่างแน่นอนครับแต่ครั้นี้ในการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยก็มีไซตามะเนะปรากฏตัวขึ้นมาครับแล้วก็เช่นเคยครับผมมาลาดนะ บัตรเดียวจอดนะต่อยทีเดียวแม่งล่างแม่งสลายเลยหมัดไซตามะมึงโอ้โหหมัดมึงทำด้วยอะไรเนี่ย ต่อยซะล่างสลายไม่เห็นแม้แต่กระทั่งฝุ่นไม่เหลือแต่กระทั่งฝุ่นนะผมพระเจ้าเนี่ยต่อมาครับราชาปีศาจโอโรจิครับตบเมทัลไนท์ได้อย่างง่ายดายครับคุยราชาปีศาจโอโรจิเป็นเก่งเกินนะผมเมทัลไนท์ตอนนั้นก็เหมือนกับว่าจะเข้าไปสอดแนมนะเข้าไปเก็บข้อมูลในฐานทัพของสมาคมมนุษย์ประหลาดนะครับแต่พอโดนเจอตัวก็โดนโอโรจิตบแบบง่ายๆนะและนอกจากนี้ครับก็ยังมีพวกเหล่ามนุษย์ประหลาดนะครับอีกหลายตัวนะที่ได้ทำการต่อสู้กับฮีโร่ Class S ครับและพวกเขาเนี่ยก็อยู่ในสถานการณ์ที่ได้เปรียบครับเรียกได้ว่าเกือบจะชนะฮีโร่ Class S แล้วนะแล้วฮีโร่ Class S เองเนี่ยก็คือแบบก้ำกึ่งนะจะแพ้อยู่แล้วครับแต่ว่าในการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยครับฮีโร่ Class S พวกนี้เนี่ยก็ถูกช่วยไว้โดยทัตสึมากิครับก็จะมีทั้งตอนที่แบ็กสเปิร์มครับต่อสู้แล้วก็ได้เปรียบซามูไรอะตอมิกอยู่ครับจักรพรรดิไร้บ้านครับต่อสู้แล้วก็ได้เปรียบซอมบี้แมนอยู่ครับเจ้าปีศาจน้ำกำลังต่อสู้กับจักรพรรดิเด็กอยู่ครับแล้วก็ได้เปรียบจักรพรรดิเด็กด้วยครับรวมถึงเทพสุกรครับที่ต่อสู้กับเจ้ากำครับแล้วก็เทพสุกรก็คือเสียเปรียบเจ้ากำอยู่นะครับ แต่ในขณะที่ฮีโร่ Class S เนี่ยคือจวนเจียนแบบจะแพ้อยู่แล้วนะครับก็อย่างที่บอกไปครับว่าการต่อสู้เนี่ยมันโดนขัดไว้เนี่ยก็มีทัตสึบากินะครับสร้าง barrier มาล้อมรอบตัวฮีโร่ Class S ครับแล้วก็ช่วยฮีโร่ Class S เอาไว้นั่นเองครับแต่จริงแล้วคือถ้าสู้ต่อแล้วมันก็แบบมีแนวโน้มสูงมากๆนะที่ฮีโร่ Class S ก็คือจะตกอยู่ในความพ่ายแพ้เพราะว่าสถานการณ์คือแบบมันเสียเปรียบมากๆนะครับและทั้งหมดนี้ครับก็คือเหล่าศัตรูที่สามารถเอาชนะฮีโร่ Class S ได้ครับแล้วก็กรณีที่เลวร้ายที่สุดครับก็เพิ่งจะเกิดขึ้นกับดาร์กชายครับผมพ่ายแพ้หมดรูปครับเกิดความหวาดกลัวต่อกาโร่ครับจนปมด้อยนะครับความหวาดกลัวในวัยเด็กปมด้อยในวัยเด็กนี่คือปะทุขึ้นมาแบบนั่งจ๋องนั่งซึมไปเลยนะผม คงต้องใช้เวลาพักฟื้นจิตใจเหมือนกันนะสำหรับดาร์กชายนะก็มาถึงช่วงท้ายคลิปนี้กันอีกเช่นเคยครับหวังว่าทุกคนจะได้รับชมคลิปนี้กันอย่างสนุกสนานนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับตอนนี้เนี่ยเกม Free Fire นะครับเรามีธีมวันพันแมนนั่นเองครับใครที่ชอบการ์ตูนวันพันแมนนะครับหลงไหลในตัวเฮียไซตามะนะอย่าลืมดาวน์โหลดเกมนี้ไปเล่นแล้วก็เข้าสู่โลกแห่งวันพันแมนในเกม Free Fire ด้วยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปนี้แล้วครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ